ปลาไซล่ะเฮ้ยเข้าในปลาไซยันมันเปียกได้นี่โอ้สิปะอได้ป๊ะปะปะทางไหน เอ้ยสบายดีโอ้ยสบายดีทุกคนเราอยากจะไปหมู่บ้านผักบึงนันนะทุกคนเพราะว่าหากกาบพี่น้องขาเจ้าง่ายไหม่นะทุกคนนี่ครับเป็นเดี๋ยวก็จะแมนพวกทีมงานของเรานะแต่ว่าก่อนที่จะไปนี่เราก็ต้อง ทางเพื่อนี่แหละทุกคนแต่ว่าท okay. okay. so, okay. ีมงานของเขากะบ่มีผ uh, okay. um, ู้ใดที่สมัติพายเพื่อนี่ได้นะทุกคนมีแต่อันนั้นเจ้าของเพื่อนนี่แหละที่สมัติพายเพื่อนะเพื่อนของข้าเจ้ากัมเณรผู้นะทุกคนเออกะจะมีเครื่องของเล็กๆน้อยๆนะที่เอาไปต่อนพี่น้องเพื่อนเพราะว่าข้าเจ้าก่าหาง่ายเพื่อน มาอยู่สวนแต่สกคนแต่ว่าก่อนที่จะไปขอต้องค้างเพื่อนนี่แหละมันมีวังใหญ่นะโอเคนี่ไดรวิ่งไงแกะบะลัางเลยบ่ให้เราเอารถนอกแกะแสบไม่ข้าวบนอ่ะ โอเคเอ้าพอะว่ารถของพวกเฮาแมนพวกเฮาปะยุนี่นะทุกคนและมีทีมงานของเฮาอีกกันแต่งตั้งเพือเฝ้าเฮือเฝ้ารถนะกับบมีย่างดอกแต่ว่าเฮากระวังซื้อนะและพวกเฮาอยากับไปเยี่ยมยามพี่น้องไปพุ่นเฮแมนพวกค่ะ ขาเจ้าแหละเป็นผู้พายเหือขบหาขายบ่อด้นะโอเคเอาลไปลูกน้งดาวเดือดเยอ้โหด้ยหลัเดือดกนะ้โต๊ไปเด้อตัโไปตะกูเดอใช่นตั้งนบเจ้าของนี่

อ่าเด้ละน้องเด้อละเอ่อซื้อเซ่ตัวนี้มันเป็นเซละน้องเด้อทุกคนเป็นเซ่ใหญ่ถ้ายามมันลวดูมีนํ้าลายนี่กะอาจจะแม่นท่วมได้เบิ่งนั่น Thôi nhai ha Và hát với nhau cả Nhai như mấy cái, nhai như mấy như này là không? Như vậy, nhám lãyn thì tốt, ư, nó đẹp uh, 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 kế... uh, vị hôi, xanh mọt lên bọn thì hôi rồi? Ngang mà xe bởi khi mấy cái thì được, okay. uh, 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 ừ. lấy nó đuốc cái pha, แต่ว like like yeah ่ายามนี okay. uh, ้อ uh ่ครามบ่ได้ครัเขาต้องใส่เพื่อนี่ซิมือซิมือดีเนาะว่าเคยอาชีพแต่กีอาชีพบ่อกก็บ้านเกิดเมืองนอนไปดยวยนี่คือกันบ้านเกิดเมืองนอนยี่นี่แต่น้องสายแต่เออแต่เดี๋ยวนี้ไปไปยุ่งสายไปดิเอาเลยไปยุ่งบานกระเต็นเออบ้านกระเต็นเนาะสีอะไรสีอะไร สมพ่อเป็นเฮาเบิรงนี่ยบบคนนันเบบาซิมือดีแท้โอเคทีมงานของเฮาก็ฮอดแล้วนี่เฮ้ยเฮ้ยดีดีเด้ดีดีด้เฮ้ยเออฮับเอาเครบ่องพายเคร่องมั่นหา่นน้เครื่องไายเครื่องมันบ้าโอเค

โอ้สบายดีอออืออือก็จะเป็น่วนมันต้นของพี่น oh. um ้องเองครับนะจะเป็นมอง ถ้าเป็นภาษาของอะเขาเอ๋อแบบแบนสะดวกสบายอ่พี่น้องหาอาหารการกินบอกว่า,บาจ,จะเป็นป่านะสะดวกสบายได้อโอ้ขาขนาดเลยเห็ดเข้าบ่เออหนึง่งเข้าเขากขบอกเขาไหมเขาไม่น้อเอ็เนตาแซบอืม อับน้ำอยู่นี่เนาะสะดวกสบายน้ำเวลาฝนตกหนักเนี่ยบ่มันบ่อท่วมบ่แต่ละปีบ่บ่อท่วมเ่านี่ขึ้นว่าทาสมุนปลาปีมันฝนตกหลายยันมามันท่วมห่อนี่มันบ่อท่วมตีเละเดือดตัวเดือเลยแล้วก็การณ์การตกปลาเปิดเดือดต่อเดโอเคล้วก็จะเป็น จุดที่สาวบ้านพักพรอนนะไนบก้ใเ่ท่แบาเวลาอันยำแรงนี่หรือเปล่ายำพรอนนี่คักขนาดผักพรอนไม่มีห่มใหม่นะ มันเย็นสบายอยู่นี่ครบทุกคนเนบ่งอยู่ในรอบรอบเรือนของพี่นอกนี่นะนี่บุมีอันไฟฟ้าเด้อข้าเจ้าใส่ออแผน่นแผนตัวคอสากแสงกระเวนนะไแสงโซลาเซลล์นะบุมีไฟฟ้าได้ ว่าห้ากาพี่น้องมายายไม่ไม่แบบนี้แล้วทุกคนนี่เขาจะเป็นส่วนหมันส่วนหมันของข้าเจ้าตามือาีกนรเียนี่กาเรเป็นเครื่อง <c oughs> จากพี่น้องแต่ละขอบคัวแบบมัน <c oughs> เป็นเครื่องอขอบคุณพ่อหญ่ <c oughs> ใ,ใจ,จดีนะที่ฝากมาให้ สมเด็จทีมงานของข้าวกเราไม่ช่วยช่วยโอกาสด้วอพี่น้องเดี๋ยวนี้ทีมงานของเฮากะลมพี่น้องขายสำเร็จแล้วนะทุกคนเฮากะาอยากจะเดินกลับบ้านนะเพราะว่าเฮากะอยู่มันบดปันใด่เฮากะอยากจะ ไปไหวมาไหวนะทุกคนแพระรถของหอก็อฝากเบื้องน้ามีแต่สามีมีแต่ฮากะอยากใหไปลมพี่น้องและพออพี่น้องทุกๆุกคนนะโอเคกินเนาะเอาตับเลือดติเอายางจเนาะพาจอยพ่อฉันส่กดีส่ไดีกีโมเชเ้วเล่นแม่น้ำคักปลักเนาระรถถึงเนาะเฮ้ยคนตัว เวเวลานำนำมาฝนฝนตกก็เอือกมาท่วมกันติดรถอลยบ่นไลไลเลยไรอ่ฝนตกเอือยพอมาเลยท่วมน้่มันเนอกออนมนอหลังเลือกดอกเออนี่เขาก็หารมถ้าฝนตกฝนตกหนักนะช่วงปีมันฝนตกหนักกันกาจาวามันบดถ่วมประมาณนี้นะทเ้ย่ตัวมงนรอา้ง

ไอยกืวยละยูทูบไม่ละไปเลยยูทูบก้ากันนะครับโอ้ไม่เลยไม่เลยไม่หนาวหรเอกลัวจี๊ด

ถอดทังน <c oughs> ี้แหละทุกคนเลยเออไอ้โล่่ตหลือย่ห่ย่าจบอย่าีนอนนอนาเลยทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้กะพาให้พี่น้องกะสำนีเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามบ่าวเติมเด้อบ่าวเติมมีกำลังใจในการอัพเดทคลิปใหม่ๆนะทุกคนละก่อน